สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาดู ต้นเมลอนเหมือนเดิมนะครับก็เขาก็ มีการขยายลูกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะการจะเก็บ ใกล้จะเก็บเกี่ยวช่วงนี้เขาจะเริ่มขยายลูกนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้ คุมถุงไว้เมื่อวานนะครับเพราะว่าคุณหนอนเนี่ยเขามานะครับเขาไม่มียอดให้กินนะครับ เขาก็จะมาหาแทะตามลูกนะครับ เมื่อวานผมก็เจอไปนะครับเจาะลูกผมไป สองลูกนะครับแต่ว่าผมก็ <coughs> เห็นก่อนนะครับแต่ยังไม่ถึงเนื้อเนื้อเนื้อในนะครับ เดี๋ยวต้องรอ รอดูเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เขาจะทำหวานนะครับเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำหวานนะครับช่วงนี้เขาจะเริ่มขยายลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไข่ทองคำไม่ต้องไปคุมเขาก็ได้นะครับเพราะว่า เพราะว่าคุณหนอนนี่เขาเจาะไม่ได้นะครับ เพราะเปลือก เปลือกไข่ทองคำนี่เขาแข็งนะครับ เขาก็แตกลายมานะครับลายก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ บางลูกก็แตกลายสวยนะครับบางลูกก็แตกลายไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเป็นไข่ทองคำนี่ไม่ต้องกลัวนะครับว่า คุณหนอนเขาจะมาเจาะลูกเจาะลูกนะครับเจาะไม่ได้นะครับเปลือกเขาแข็งนะครับ เขาเริ่มเหลืองแล้วนะครับเหลืองทองครับ ก็นี้ก็เป็นพวก รอพวกนี้นะครับพวกนี้ เขายังไม่แตกลายนะครับแสนหวาน ต้นนี้ต้องไปไปผสมข้อที่สูงนะครับ เอาไว้สองลูกดูนะครับ ก็ดูนะครับก็ เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงก็จะมาดูอีกทีหนึ่งครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวเขาจะมา มามาไข่ตาม ตามลูกนะครับ นี่คุณหนอนนะครับคุณหนอนเขาจะมานะครับ ว่าลูกไหนก็จำไม่ได้นะครับก็ ที่เขาเจาะรูไปนะครับ เจาะรูเมลอนผมไปนะครับ ถุงนี้ผมก็ใช้มานานแล้วนะครับหลาย สองปีแล้วนะครับนี่เขาก็จะมีขี้หนอนอย่างนี้นะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้มั่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ตั้งใจปลูกนะครับก็ เพื่อหาประสบการณ์นะครับว่า เขามีอะไรเกิดขึ้นอะไรเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆว่าเขาที่จะ มีการเจริญเติบโตยังไงมั่งครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ผสมข้อใหม่นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ลูกนี้เขาไม่ค่อย สมบูรณ์นะครับไม่ไม่สวยนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสวัสดีครับ